กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จรถสวยนะครับ เอ่อเพิ่งเริ่มไลฟ์นะวันนี้เพิ่งเริ่มไลฟ์สดเองเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับกับคิวเคลือบแก้วนะครับสำหรับ เอ่อ BMW X3 นะครับ ซึ่งเพิ่งได้เคลือบแก้วเสร็จไปเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้เอง แต่ว่าคันนี้รับตั้งแต่เมื่อวานมาเดี๋ยวที่บอกนะครับคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดง แล้วก็เพิ่งเห็นสีที่แท้จริงของเขานะครับ เราพาไปดูสีที่แท้จริงของเขากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะ อันนี้พาให้ดูที่หน้าผมก่อนจะได้เห็นว่าเออสีที่หน้าผมกับตัวกล้องมันไม่ได้เพี้ยนกัน สังเกตดีๆรถที่เราเห็นตอนแรกเป็นสีดำนะครับคันนี้ตอนนี้กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้เกิดจากการขัดสีแล้วรถสีรถรถรถของลูกค้าเปลี่ยนสีนะแต่รถของเขาเป็นสีนี้ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้ว แล้วก็เอ่ออายุการใช้งานไม่ใช่รถไปป้ายแดง แต่ก็ต้องทำให้เงาที่สุดก่อนอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ ก่อนหน้านี้นะครับจะมีรอย จากการใช้งานเพียบไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือ เคลียร์ไปจนผมได้บอกว่าได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นพวกรอยลึกๆ กับพวกเอ่อ ส่วนที่แข็งๆขัดไม่ออกแล้วนะครับ กับการใช้เวลาที่ค่อนข้างนานเลยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะได้กว่าจะได้กว่าจะได้เคลือบเนี่ยนะครับ ไม่ธรรมดานะคันนี้นะ เราพาไปดูกันข้างหลังอ่าหลังกล้องนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะฮะกับรถ BMW Series X3 นะครับ สี น้ำตาลเข้มนะครับ ถ้าตอนแรกที่ขับเข้ามาเนี่ยผมเห็นเป็นสีดำทุกคนก็คงเห็นเป็นสีดำเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้หลังจากขัดเตรียมผิวเสร็จแล้วตอนนี้เคลือบแก้วไปแล้วชั้นแรกที่ตัวผิวสังเกตนะครับ จะมีพวกสะเก็ดหินกับรอยเอ่อใหญ่ๆหลงเหลืออยู่บ้าง และก็เหลือเช่นพวกรอยขี้นกเนี่ยพวกเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันแตกเข้าไปในสีแล้วพวกเนี้ยไอ้พวกนี้จะเอาไม่ออกนะครับ บอกไว้เลยจะเอาไม่ออกนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของการทำสีไป แต่ถ้าลูกค้าได้สามารถทำสีมาแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถทำให้ท่านลูกค้าใหม่ได้ แต่บอกไว้เลยว่าถ้าสีนี้ทำใหม่นะ ไม่เหมือนเดิมแน่บอกไว้ก่อน กับสี จะบอกว่า หาดูได้น้อยมากนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นสีนี้ในรถปีนี้ แต่ว่าถ้าเป็น X One อ่ะมันจะมันจะอ่อนกว่านี้เท่าที่ผมจำได้นะ แต่ว่าตัวนี้มันจะค่อนข้างเข้ม มันจะเหมือนกับรถเอ่อวอลโว่ปีหนึ่งที่สีของเขาออกเป็นสีดำแต่ว่าผลึกเมทัลลิกของเขาเป็นสีแดงออกน้ำตาล เนี่ยเวลาทำเสร็จจะออกเป็นสีนี้ แต่เวลาเดี๋ยวตอนออกแดดนะ มันจะออกน้ำตาลกว่านี้นะครับ ตอนนี้อยู่ในที่ร่มนะ มันเลยเห็นอย่างนี้ คันนี้เคลือบแก้วในสเต็ปเมกาเซรามิกภายนอกทั้งหมดกระจกล้อแม็กไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ใช้เวลาทำทั้งสิ้นปกติอยู่ที่ประมาณวันครึ่งถึงสองวัน แต่คันนี้เอ่อเกือบสามวันนะเพราะว่าขัดวันหนึ่งแล้วอ่ะขัดวันหนึ่งเต็มๆเลยนะแล้วก็วันนี้เพิ่งได้เคลือบเบอร์แรกเท่ากับพรุ่งนี้ จะได้เคลือบอีกหนึ่งเบอร์ ลูกค้าจะได้รับรถประมาณบ่ายสองก็คือเกือบสามวันนะครับกับการทำงานเคลือบแก้ว ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเล็กแพ็กเกจใหญ่ แต่คุณภาพการเตรียมงานต้องดีที่สุด ต้องสุดที่สุดก่อนก่อนที่จะเคลือบอะไรใด ๆ เข้าไว้ก็ตามนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทำให้เห็นว่านะครับรถคันนี้นะครับ สภาพออกมาได้สวยมากๆเลยทีเดียวตอนนี้นี่อย่างที่เราเห็นนะตอนนี้ตอนนี้เรากำลังลงน้ำยาเคลือบพลาสติกด้านอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเช็ดให้ดูสิลองเช็ดให้ดูลองเช็ดให้ดูชิ้นหนึ่งอ่าลองเช็ดให้ดูชิ้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราเคลือบไปแล้วใช่ป่ะและส่วนที่ยังไม่เคลือบคือตรงนี้นะสังเกตไหมว่า มันแตกต่างกันนะครับนะตรงนี้จะดูเงาจะดูดำจะดูดำขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อยังคงนี่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้เขาจะดูดำขึ้นอ่าตัวนี้เป็นตัวเคลือบพลาสติกด้านนะครับหรือพลาสติกสีด้านที่เป็นอยู่ตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ยยังคงมีความเข้มดำอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนตอนนี้ตอนที่ทำอยู่ เคลือบแม็กเคลือบแม็กก็เช่นกันนะครับก่อนที่จะเคลือบแม็กก็ทำความสะอาดก่อนสังเกตนะครับภายในวงล้อเนี่ยโอ้โหสะอาดมากเห็นไหม แล้วก็มาเคลือบที่ตัวล้ออีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้ตัวแม็กเนี่ยมีความเงางามทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ไม่ใช่หนึ่งตัวอย่างนี่คือการทำงานปกติของเราที่เราทำกันทุกๆคันจริงๆไม่ไม่ปล่อยผ่านคุณภาพแม้สักคันเดียวแต่ว่าจะมีจุดขอบเขตในการทำงานอยู่ ซึ่งถ้ารถคันไหนเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วนะครับและมีริ้วรอยลึกๆลึกๆนะผมย้ำว่าลึกๆมันขัดไม่ออกแล้ว เราจะหยุดแค่นั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราฝืนไปมันจะเกิดการสูญเสียเกิดขึ้นคือสูญเสียตังค์นะฮะก็คือเราต้องไปทำสีให้ลูกค้าเพราะว่ามันขัดจนบางแล้วอะ ขัดจนบางแล้วถ้าขัดต่อไปเนี่ยมันเกิดผลเสียแน่นอนกับอีกหนึ่งอย่างคือพวกลักยิ้มพวกนี้นี่จะเห็นดีๆจะถ้าขัดเสร็จจะเห็นลักยิ้มนะครับ เงาเสร็จแต่รถจะมีลักยิ้มขึ้นเต็มไปหมดเลยก็คือเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าเราจะไปห้างที่ไหนก็จะเห็นบ้างนะครับอ๋อ จะบอกว่าไม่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 ง่ายเลยทีเดียวกับรถคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงเดี๋ยวพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับก็ไม่ธรรมดานะจะบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เดี๋ยวเรานะครับต้องขอทำงานต่อกันก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะฮะห้องอบก็เตรียมพร้อมไว้ด้านนอกแล้วนะครับก็เดี๋ยว คันนี้เขายังเตรียมงานไม่เสร็จถ้าจะดูถึงตอนอบนี่น่าจะน่าจะอีกเกือบชั่วโมงอ่ะ <laughs> บอกเลยนะอันนี้พามาดูตอนที่เราเคลือบเสร็จใหม่ๆนะครับก่อนที่เราจะพาไปเนี่ยหลายๆท่านจะเห็นกระบวนการทำงานของเราแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขัดการเตรียมผิวเริ่มตั้งแต่ตอนล้างนะครับสำคัญที่สุดล้างรถต้องแต่ละขั้นตอนได้เหมือนกันนะครับก็เนี่ยอย่างเงี้ยลึกๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมันไม่ผ่านแล้วมันไม่ได้แล้วมันลึกเกินแล้วถ้าเราขัดตรงนี้สดสีของเขาจะหายไปด้วยซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเสียเสียทรัพย์ครับเสียทรัพย์ผมนี่แหละนะครับก็เราก็จะหยุดแค่ตรงนั้นนะครับโอเค สำหรับตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณทีมงานอันทรงคุณค่าด้วยนะครับที่ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็คุณภาพยังคงแน่นคับห้องเหมือนเดิมนะครับสำหรับตอนนี้นะมิกกี้ขอทำงานต่อก่อนแล้วก็จะบอกว่าช่วงนี้ต้องขออภัยลูกค้าที่เข้ามา walk in ด้วยถ้าไม่ได้จองนะเพราะถ้าจองตอนนี้ก็คิวก็อยู่วันจันทร์แล้วนะครับวันจันทร์แล้วนะครับเพราะว่าเพราะตอนนี้เราจะมี Fortuner คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับที่จะต้องเคลือบแก้วต่อจากคัน X Three นะครับแล้วก็จะมี Harley Davidson ที่กำลังจะเคลือบอยู่นะครับก็เดี๋ยวที่ผมบอกนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ การเคลือบเต็มแล้วนะครับ จะมีงานล้างก็แค่ได้แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น วันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ